อ้าวอ้าวอะไร อ้าว อ้าวทำไมเลยเฮ้ยอะไรนี่ อ้าวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอ้าวจะไปไหนเนี่ยจะไปไหน จะไปไหน สุพรรษาจะไปไหนรอก่อนลูกรอก่อน โอ้ย <laughs> รอก่อนรอก่อน เอาไปแล้วโอ้ย ช้างตื่นช้างตื่นช้างวิ่งแล้วไปไหนนั่นนะ โอ้ อ้าวตัวอะไรครับนี่ โอ้โหสัตว์ประหลาดที่ไหนเนาะ มายืนทำอะไรกันตรงนี้นี่ ไหนกระดิกหางสิสัตว์ประหลาด ว้ายน่ารักจังเลย สวัสดีครับอยู่กับเราในช่อง Family SRITHAPTHAI ครับผม วันนี้เราจะมาฉลอง หกแสน ซับนะครับ ที่เคย คำมั่นสัญญานะครับ กับแฟนคลับ เอฟ ซี เอาไว้นะครับจะทำคอนเทนต์น่ารักน่ารักนะครับผม วันนี้เราก็มาแล้วนะครับ ตื่นเต้นมากเลยครับ จะมีอีกสัตว์ประหลาดอีกตัวหนึ่งนะครับผม ก็คือน้องฟิล์มนะครับ แต่ไม่รู้ไปซ่อนอยู่ตรงไหนนะครับผม ตอนนี้ เราจะปล่อย น้องสุพรรษาออกมานะครับ ว่าเขาจะจำพี่สาวของเขาได้หรือเปล่านะครับผม อ่าฉลองหกแสนซับนะครับ อ่าฉลองหกแสนซับด้วยกันนะครับผม คอนเทนต์น่ารักน่ารักนะครับถ้าพร้อมแล้ว เรามาชมกันเลยครับเราจะปล่อยสุพรรษามาแล้วครับผม อ่า let's go เออ เอา ดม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  ดม ใครเป็นใครนี่ตัวอะไรนี่ อันนี้ตัวอะไรสีแดงนี่ พี่ฟิล์มอยู่ไหน ตัวอะไรสีแดงเนี่ย เฮ้ย หายพี่ฟิล์ม โอ้ อะไรตัวอะไรสีสีแดงนี่ <laughs> ว้ายใครนี่ อันนี้คุณแม่นี่นะ เอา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  พี่ฟิล์มแต่งสัตว์ประหลาดตัวสีอะไรเนาะพี่ฟิล์มนี่ เอา อันนี้ตัวอะไรสีเขียวนี่ สีเขียวตัวอะไร มีสีม่วงด้วยว้ายสัตว์ประหลาดน่ารักมากเลย เอาแล้วพี่ฟิล์มของหนูล่ะ ไม่ได้ตื่นตัว ตกใจสัตว์ประลงสัตว์ประหลาดอะไรเลยสุพรรษานี่ <laughs> เรียกเรียกเร็วเรียกพี่ฟิล์มเร็ว พี่ฟิล์ม คุณพ่อพาฉลองหกแสน sub พี่ฟิล์ม อ้าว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  อ่าเดี๋ยวเราเดินเดินไปข้างหน้าครับไปนู่นหน่อยปะ เออ เดี๋ยวให้พี่ฟิล์มเขาเดินออกมา วินาทีต่อไปนี้นะครับ อ่ะเราทำท่าเดินเหมือนกลับบ้านไม่เจอพี่ฟิล์มอ่ะ อ่า โอ้โหครับฉลองหกแสน sub วันนี้น่ารักมากครับผมสัตว์ประหลาดสามตัวอ้าวโหร้องกันเร็วสัตว์ประหลาดเร็วฮิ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 ว โหร้องกันเร็วสัตว์ประหลาดเดินกลับบ้านก่อนเร็ว สัตว์ประหลาดกลับบ้านกันนะคะฉลองหกแสน sub ค่ะ ไม่เจอพี่ฟิล์มเลยค่ะ อ่าเดินไปเลยครับ
เออเออเออ
อ้าวอ้าวอะไร อ้าว อ้าวทำไมเลยเฮ้ยอะไรนี่ อ้าวเฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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  วายอะไรนี่ โอ้ วาย ตัวอะไรนี่ พลดพลาดออกมา เอา สิงโต สิงโตน้อย สิงโตน้อย หกล้ม วายสิงโตน้อยหกล้ม ใช่พี่ฟิล์มของหนูหรือเปล่าคะ ใช่พี่ฟิล์มของหนูหรือเปล่าเนี่ย เอาสิงโตน้อยสิงโตน้อย สิงโตน้อยเป็นอะไรสิงโตน้อย
จ้า
<laughs> เอาสิงโตน้อยขอความช่วยเหลือ
ให้ช่วยด้วย
เออ สิงโตน้อยขอความช่วยเหลือ อ่าคลุกคลุกคลานแล้ว เอ้ยสิงโตน้อย
เออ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  เออ
วายช้างกับสิงโตเล่นกัน โอ้ยโดนขาเห็นไหมนั่นน่ะโดนขาโดนขาโดนขา อ่าสิงโตน้อย สิงโตน้อยเป็นอะไรเอารีบยกขึ้นเร็วสิงโตน้อย ยกขึ้นเออลุกขึ้นลุกขึ้น ว้า โอ้โห อ้าวอ้าว สัตว์ประหลาดตัวเขียวเอาพี่ฟิล์มไปแล้วเออ อย่านะอย่านะ อย่านะ ขนาดปลอมเป็นสิงตัวยังไม่กลัวนะครับ สิงโตน้อย ไหนสิงโตน้อยกระดิกหางสิสิงโตน้อย กระดิกหาง อ่าน่ารักไหมครับวันนี้นะครับ ฉลองหกแสน sub นะครับผม
อ่อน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 
คอนเทนต์น่ารักน่ารักนะครับดูออนพี่ฟิล์มด้วยนะครับโอ้โห เดี๋ยวเรามาช่วยกันจับสิงโตน้อยขึ้นช้างจะเป็นไงเนาะ เอา สิงโตน้อยลองขึ้นช้างให้ดูหน่อยสิสิงโตน้อย ไปปามไปช่วยกันเดี๋ยว เดี๋ยวให้สิงโตน้อยนอนลงก่อน โอ้ให้ให้สุพรรณสารนอนลงก่อนสิงโตน้อยจะขึ้นช้างโชว์หน่อยเร็วนิดนึง
นอนลงเร็วนอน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  นอนลงก่อน
เออ
นอนลงเออนอนลงนอนลง
เออ
เออนอนลง
ไปนั่งขึ้นไปสิงโตน้อย
นอนลงดิเออนอนลง
คือยังไง
เออ
นอนลง นอนลงดินอนลงดิ เออนอนลงดิ
เอาจับสิงโตน้อยขึ้นเลยเออ
เออนอนลง
เอาสิงโตน้อยขึ้นสิงโตน้อย
นอนลงดินอนลงนอนลงนอนลง
ช้างน้อยไม่ยอมให้สิงโตขึ้นนะครับ
นอนลงดินอนลง
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ให้ขึ้นเลย ปีไหนก็ไม่ให้ขึ้นปีไหนก็ไม่ให้ขึ้น วันนี้น่ารักมากเลยนะครับผม อ่าซุ้ม SRITHAPTHAI นะครับ ไหนมายืนเรียงแถวกันสิใส่ก้นหน่อยสิใส่หางหน่อยสิ เอาใส่หางให้ เอฟ ซี ดูเลยเร็ว ใส่หางให้เร็ว เอาสิงโตน้อยมาด้วยสิงโตน้อย เออ สีแดงทำไมหางใหญ่จัง <laughs> อ้าวหนึ่งสองสามใส่หางสิงโตน้อยเฮ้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 ยสิงโตน้อยเออเออตัวเขียวตัวม่วงตัวแดงเออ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  เยี่ยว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 ใส่หางเร็วใส่หางสิงโตน้อยใส่หางสิงโตน้อยเร็วเร็วเร็วสุพรรษาใส่หางเร็ว เออเออใส่สุพรรษาใส่หางด้วยลูกเออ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  เออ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 โอ้ สุดยอดเลยครับ วันนี้เราก็จัดคอนเทนต์แบบ น่ารักน่ารักนะครับให้ เอฟ ซี แฟนคลับ ได้รับชมรับฟังกันนะครับผม ฉลองหกแสน sub นะครับขอบคุณทุกๆการติดตามให้กำลังใจ และรับชมผลงานมาโดยตลอดนะครับผม ครอบครัวSRITHAPTHAIของเราก็ไม่มีอะไรจะให้นะครับมีแค่ความจริงใจนะครับ และความอบอุ่นที่จะมอบให้นะครับ ความสนุกสนานความบันเทิงนะครับผม มอบให้กับแฟนคลับ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ เราก็จะขอตัวก่อนนะครับ ขอขอตัวไปทำงานก่อนนะครับผม ก็ฝากอะไรครับ
ก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้ช่อง Family เสียไทยด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
Please subscribe, like and share Family SRITHAPTHAI. Thank you, good luck. Bye. เอาวิ่งแล้วครับวิ่งเร็วเลยสี่คนเลยวิ่งให้สุพรรณสายวิ่งตามแล้วเออไปแล้วเอออู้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 ไปแล้วเออเออสัตว์ประหลาดวิ่งไปแล้ว เออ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  let's go.